กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์เขตสองพรรคเพื่อไทย ผมขอหารือเรื่องที่หนึ่ง ผมเคยหารือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องสะพานเดชาติวงศ์จังหวัดนครสวรรค์เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและเสียชีวิต และได้รับการร้องเรียนจากนายนพดลมั่นศักดิ์ปัญหาอุบัติเหตุตามภาพ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับปากจะเร่งดำเนินการแก้ปัญหาให้ปัจจุบันยังไม่ดำเนินการสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนด้วยครับ เรื่องที่สองผมได้ลงพื้นที่หมู่ที่สิบสองตำบลพระนอนกับนางสาวมริวรรณเหมือนศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระนอน และนายนเรศศรีไทยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองพี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่มีหมู่บ้านหรือห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมา ขอให้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขยายเขตให้พี่น้องประชาชนเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องหมู่ที่สิบสองด้วยครับ เดือดร้อนมากจริงๆครับ เรื่องที่สามผมได้ลงพื้นที่กับนายบุญเสริมหรือสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.ปืนหมู่ที่เจ็ดตำบลยางตาลอำเภอกกพระเคยหารือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่มีน้ำประปาใช้มา สามสิบ กว่าปี การประปาส่วนภูมิภาคได้รับปากจะเร่งดำเนินการแก้ปัญหาให้โดยจัดสรรงบประมาณให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามก็แจ้งเป็นปี หกเก้า ปี หกเก้า ติดตามก็แจ้งเป็นปี เจ็ดสิบ อยากทราบว่าพี่น้องของเราอีกกี่พศจะได้น้ำประปาใช้ครับ รบกวนช่วยเหลือด้วยครับ พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนมากจริงๆครับ เรื่องที่สี่ผมเคยหารือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องประชาชนตำบลหนองกดอำเภอเมืองหนองกระโดน หมู่สาม หมู่สิบเจ็ด ฝากกับขอบพระคุณการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์ที่ขยายเขตให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นด้วยครับ เรื่องที่ห้าผมเคยหารือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องขยายเขตน้ำประปา พี่น้องประชาชนตำบลนิคมเขาบอกแก้ว อำเภอพยุหคีรี ฝากขอบคุณการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพยุหคีรีด้วยครับ ที่ขยายเขตให้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ กราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ